ในภาษาไทยปกติแล้วเวลาเราอยากกินซี่โครงเขาไม่ได้พูดซี่โครง ภาคเหนือเขาจะพูดว่าซี่โครงแต่อีสานเขาจะพูดว่าแค่ซี่อย่างเดียว
แค่ซี่
ซี่แค่ซี่เขาจะเรียกว่าซี่
ซี่
เวลาสมมุติอยากกินจะเดินมาถามว่า สมมุติเนาะ
ขอซี่ขอซี่
เออ ก็ขอซี่หน่อย
ขอซี่หน่อย
คราวนี้หันหลัง ขอซี่
มันเป็นภาษาท้องถิ่นใช่ไหม
เราขอดู
ขอซี่หน่อยขอซี่หน่อยขอซี่หน่อย
ก็ขอซี่ก็คือซี่โครงแต่เขาจะเรียกสั้น
ขอซี่
พี่พูดอะไรไปอ่ะ
ขอซี่หน่อย
บอกใครอ่ะ
บอกไอ้บอส ขอซี่หน่อย
มันเป็นภาษาท้องถิ่น
ๆเออมันเป็นภาษาท้องถิ่นเฉยๆ
ขอซี่หน่อย
รู้จักไหมว่าซี่ภาษาอีสานแปลว่าอะไร
เขาซี่โครงไม่ใช่เหรอ
แปลว่ากัน
พูดไปแล้ว